มาส่งหญ้าแพงโกล่าครับ อยู่อำเภอเอ้ยตำบลยังก่อน
สัก
ตำบลสาคูอำเภอสุวรรณภูมิ
แม่นครับ
นะครับ
อันนี้กำลังไถนา
เพิ่นกำลังไถเพิ่นกำลังคาดอ่าเตรียมดิน ตีดินให้มันแตกแล้วก็สิได้หว่านหญ้าลง นะครับ
ลาดเฮ็ดมันเป็นขี้ตมจั่งซี้เด้อ
เออ นี่คือวิธีการขั้นตอนในการเพิ่นสิลงหญ้านะครับ ที่เพิ่นสิคาดไถคาดนะครับ ไถคาดเตรียมดินนะครับไม่ให้มีน้ำให้มีน้ำหลายแห่งดีครับอันนี้น้ำเพิ่นยังน้อยอยู่เพิ่นสูบเพิ่งเพิ่นกำลังปล่อยน้ำใส่ นะครับ เพิ่นปล่อยน้ำใส่แล้วเพิ่นเอารถมาคาด ครับ เพิ่น เพิ่นไถคาดแล้วก็เพิ่นนี่เพิ่นปล่อยน้ำเพราะว่าฝั่งทางพุ่นเป็นห้วยครับ เพิ่นเพิ่นปลูกหญ้านี่ระยะประมาณไร่กว่านะครับ นะครับ ฝั่งทางพุ่นเพิ่นก็สิปลูกครับทางพุ่นก็ ไร่กว่านะครับที่เพิ่นสั่งหญ้ามาลงนะครับหญ้าแพงโกล่า คือท่อนพันธุ์นะครับ เอามาลงเพื่อที่จะขยายพันธุ์นะครับ ผมเดินทางมาจากตำบลพลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เพิ่นสั่งมาตันหนึ่งนะครับ เพื่อที่มาลงหญ้า ครับทางนี้มันมันแล้งเพิ่นว่าบ่ค่อยได้เข้านะครับเพิ่นว่ามันบ่ค่อยได้เข้า มันแล้งเพิ่นก็เลย อ่าเปลี่ยน เปลี่ยนจากการเฮ็ดนาเลยมาปลูกปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ แล้วก็ขายไปในตัวนำนะครับ นี่คือเพิ่นสั่งมาขยายพันธุ์แล้วก็เอามาปลูกขยายพันธุ์ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ในการคาด คาดให้มันตีดินให้มัน ให้มันละเอียด ดินแบบนี้หญ้าหญ้างามเลยครับ ดินแบบนี้ ดินนี่เอาจะเป็นดินเหนียวครับ ดินเหนียว ดินเหนียวปนร่วน นะครับออกดินตมเลยครับหญ้างาม เพิ่นมาปลูกที่นาเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เหลือไว้บ่กี่ไร่ไว้จะปลูกปลูกข้าว ไว้กินนะครับ ที่เหลือเพิ่นก็สิลงลงหญ้า หญ้าแพงโกล่านะครับ ถ้าสนใจนะครับ อยากจะสั่ง นะครับ โทรมาเบอร์นี้เลยเด้อครับเด้อ ที่ด้านใต้นี่นะครับ เพิ่นกำลังคาด เพิ่นปลูกหญ้าขาย แล้วก็เพิ่นสิมีโครงการเลี้ยงงัวนำนะครับ เพิ่นบ่เข้าใจตรงไหนก็อธิบายให้เพิ่นฟังนะครับ ครับ ระยะทางจากขอนแก่นมาส่งเพิ่นนี่อยู่ร้อย น่าจะร้อยเจ็ดสิบกว่าโลเจ็ดสิบสี่โลนะครับ ตั้ง จี พี เอส มานะครับ มาส่งเพิ่นก็ลงครับ หญ้านี่ ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ เนี่ย
ไปกรุงเทพ อ๋อ ก็สิโรยแห้งมันสิคือโรยโรยแล้วก็
มันก็สิเกิดน้ำของ
ติดลงไป แม่นบ่ค่ะเกิดลงของ
โอ้เป็นแต่มาอยู่หน้าดีเนาะ มันมันเย็นไหม
ก็สิมาอยู่ล่ะครับเดี๋ยวนี้อยู่
เออ ไว้เป็นผมมาอยู่พี่แล้วไม่เฮ็ดอยู่พี่เราบ้านนอกดาวอยู่พี่เลย เออนั่นได้เฮ็ดอยู่เป็นว่า
เลไส้
โอ้มันมันมัน
เอาน้ำคลองลงห่วย
อืม
ดึงน้ำห่วยใส่เฮ็ดเป็นแอ่งน้ำ เดี๋ยว
มันลมลื่นดีขนาดครับที่บ้านทงล่มลวงดี เพิ่นขายกันแพงบ่ครับอยู่ทางนี้ไร่ละเท่าไหร่ หน้า
ขายที่
เพิ่นซื้อขายกันแพงบ่
ก็เออนั่นเขา ไร่ละแสนครับติดป้ายอยู่ทางทางทาง เดี๋ยวนี้มันติดป้ายนะครับ
อืม
ก็แล้วแต่พื้นที่น้ำแล้วแต่ว่าพื้นที่ที่ถนนเนี่ยพื้นที่น้ำเขาถึงบ่ ก็ตามตามราคา
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สนจิตสนใจอยากจะสั่งหญ้าแพงโกลากะโทรมานำ เบอร์นี้ได้อครับเด้อ นะครับอยู่ตำบลพลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับส่ง ทุกจังหวัดครับ สั่งเป็นตันเป็นตันขึ้นเนี่ยส่งได้ครับตันสองตันสามตันส่งต่างจังหวัดได้ครับก็ สนจิตสนใจก็โทรมานะครับ อ่าคลิปนี้ขอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องครับ อ่า